11 กิโลครับ กำลังจะเข้าเส้นชัยครับ ตัดสินด้วยชิปนะครับงานนี้
มาแล้วค่ะ เหรียญเหรียญเหรียญ
ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ ได้เหรียญมาแล้ว โอเคครับ
ลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ยังไม่รู้นะครับอันนี้ตัดสินด้วยชิปนะครับ ได้เหรียญนะครับ
เบื้องต้นได้เหรียญก่อนนะคะ
โอเคนะครับเดี๋ยวสักครู่ ไปเจอกัน ครับผม
ได้เหรียญมาแล้วค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวสักครู่ไปเจอกันนะครับตอนรับเหรียญ ตอนรับถ้วยนะครับตอนรับรางวัล ขาแรงเยอะมากนะครับวันนี้ นึกว่าจะไม่มีขาแรงขนาดนี้นะครับ งานนี้ตัดสินด้วยชิปนะครับ โอเคครับนี่คือเหรียญที่ได้มาแล้ว11 กิโลครึ่ง โอเคครับ